ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่ งานเปิดสำนักงาน ห้างหุ้นส่วนจำกัด ฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทย สาขาอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี และขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ด้วยความจริงใจ
ฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทย ภูมิใจนำเสนอปุ๋ยไทย ปุ๋ยเคมีช่อมรกต มีประโยชน์แถมประหยัดกว่าใคร
บริษัทฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทย เป็นบริษัทที่ได้ดำเนินธุรกิจ เกี่ยวกับปัจจัยการผลิตแบบครบวงจร ซึ่งได้ดำเนินธุรกิจมาแล้ว ปีนี้เข้าปีที่ 11 ภายใต้วิสัยทัศน์ของบริษัท คือสร้างสินค้ามาตรฐาน เป็นผู้นำการตลาด ปัจจัยการผลิตทางการเกษตร พร้อมบริการด้านสินเชื่อ ที่ได้มาตรฐานที่สุดในประเทศไทย โดยมีสโลแกนที่เข้าถึงกลุ่มเกษตรกรว่า เป็นเพื่อน เป็นมิตร คู่ชิดเกษตรกร โดยมีความมุ่งเน้น ที่จะสร้างคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ด้วยสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ ด้วยราคาที่ประหยัด และหาซื้อได้ง่าย กว่า 10 ปีที่ผ่านมา เราได้ส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ไปถึงมือพี่น้องเกษตรกร ทั่วทั้งประเทศ โดยมีศูนย์กระจายสินค้า อยู่ทั่วทุกภูมิภาค ในประเทศไทย และเรายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ และบริการเพื่อให้พี่น้องเกษตรกร ทั่วประเทศเกิดความประทับใจ ในผลิตภัณฑ์ และบริษัทฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทย เพราะบริษัท ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่ทำกำไรเท่านั้น แต่ยังมีความตั้งใจ ที่จะสร้างระบบการบริหารจัดการ ที่ได้มาตรฐาน และดีที่สุด ทั้งนี้บริษัทยังมีเป้าหมาย ในการพัฒนาบุคลากร ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น และตอบแทนสังคม โดยการสร้างโอกาสให้กับกลุ่มคน ที่รักงานขาย และการบริการ ได้ทำงาน ในสิ่งที่ตนเองรัก บริษัทได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง มาเป็นระยะเวลากว่า 10 ปี และในอนาคต ต่อจากนี้ตลอดไป ณ โอกาสนี้ บริษัทฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทย สาขาบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี จะขอสัญญาว่า จะมุ่งมั่นพัฒนา ในทุกๆด้าน เพื่อประโยชน์อันสูงสุด อย่างแท้จริง แก่พี่น้องเกษตรกรไทย
ฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทย ภูมิใจนำเสนอปุ๋ยไทย ปุ๋ยเคมีช่อมรกต มีประโยชน์แถมประหยัดกว่าใคร คุ้มค่าด้วยสูตร5 ต่อ 1คุ้มค่าด้วยสูตร5 ต่อ 1ใครๆก็ถึงใครๆเขาก็ใช้ ก็ใช้ ก็ใช้